รูปนี้เป็นภาพเอ็กซเรย์ซึ่งมีฟันผุบริเวณซอกฟัน และมีกระดูกละลายบางส่วน ซึ่งอาจจะเกิดจากเศษอาหารเข้าไปยัดบริเวณซอกฟัน และทำความสะอาดไม่ทั่วถึงค่ะ ฟันผุบริเวณซอกฟันในบางครั้งก็ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า นอกจากว่าฟันผุบริเวณซอกฟันนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ก็อาจจะเห็นเงาสีเทาบริเวณซอกฟันนั้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเคสนี้จะเห็นว่าฟันกรามน้อยซี่นี้ผุตรงซอกฟันจนฟันแตกไปแล้วนะคะ ส่วนฟันซี่นี้เห็นเงาสีเทาลางๆตรงนี้ค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยนะคะ จะเห็นว่าเมื่อกรอเข้าไปจะพบฟันผุข้างในซอกฟันค่ะ การตรวจฟันผุบริเวณซอกฟัน อาจจะต้องใช้เครื่องมือเข้าไปตรวจบริเวณซอกฟัน การเอ็กซเรย์ตรงซอกฟันก็ช่วยสแกนฟันผุบริเวณซอกฟันได้ค่ะ หรือการขูดหินปูนก็เป็นการสแกนฟันผุบริเวณซอกฟันได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ การที่เราตรวจพบฟันผุแล้วรีบรักษาทำให้รูผุนั้นไม่ใหญ่ขึ้น เป็นวิธีการป้องกันการสูญเสียฟันธรรมชาติโดยไม่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจึงควรมาตรวจสุขภาพฟันทุกหกเดือนนะคะ